ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไป ชื่อนางสุรีพรโสภา ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง อายุราชการ แปด ปี สาม เดือน สิบแปด วัน ปฏิบัติการสอน วิชาวิทยาศาสตร์ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป สถาบันราชภัฏมหาสารคาม การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง วินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ประพฤติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีวินัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ตอนที่สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และข่าวสารของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนร่วมกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างการปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบังหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถสายงานสอน ตอนที่หนึ่ง เป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับผู้เรียน การพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและจิตใจของผู้เรียน การปลูกฝังวินัยและประชาธิปไตยให้กับนักเรียน การสร้างค่านิยมที่ดีงาม และภูมิใจความเป็นไทยให้กับผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตอนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะ การพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ งานสนับสนุนวิชาการ ปฏิบัติงานสนับสนุนวิชาการที่ได้รับมอบหมาย ร่วมงานชุมชนทุกครั้งที่มีโอกาส การให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงานสายงานสอน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รายงานผลการสังเคราะห์ผู้เรียน ศึกษา คิดวิเคราะห์ และรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปริมาณและสภาพของงาน จำนวนชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี และชุมนุม ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเทิดไทยรัตนธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงวิทยา คุณครูสกุลคำพิพจน์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกุงวิทยา และคุณครูเบญจมาศศรีรัตนพันธ์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยหลาวเป็นอย่างสูงค่ะ